Honda เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากผู้ขับขี่ที่ต้องการความสมดุลระหว่างการใช้งานในเมืองและการผจญภัยในเส้นทางออฟโรด ด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดีไซน์ที่สื่อถึงความทนทาน เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตระกูล เอ็กซ์ อาร์ ได้อย่างชัดเจน โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้ทำการปรับปรุงหัวลายจุดให้รถรุ่นนี้ดูทันสมัยขึ้นและตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันมากกว่าเดิมทั้งในด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและความสะดวกสบายในการขับขี่ทุกเส้นทาง สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการปรับรายละเอียดทางด้านดีไซน์ให้ดูเฉียบคมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนกว่าเดิม ไฟเลี้ยวและไฟท้ายที่ใช้เทคโนโลยีเลดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงแผงหน้าปัดให้เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลข้อมูลที่จำเป็นเช่นมาตรวัดความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆอย่างชัดเจนและอ่านง่ายในทุกสภาพแสง ตัวถังและบังโคลนยังคงเอกลักษณ์สไตล์แอดเวนเจอร์ที่แข็งแรงและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน ด้านขุมพลัง Honda เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังที่นุ่มนวลแต่เพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ระบบเกียร์ ห้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและแม่นยำ ขณะที่คลัตช์มีการปรับจูนให้เบาและตอบสนองดีขึ้น ทำให้การขับขี่ในเมืองจราจรหนาแน่นหรือบนทางลาดชันทำได้ง่ายและมั่นใจมากขึ้น ระบบส่งกำลังได้รับการปรับให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันในระดับที่โดดเด่น ในด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล ถือว่าเป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดในคลาส ด้วยค่าเฉลี่ยการใช้น้ำมันประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่จริง และด้วยถังน้ำมันขนาด สิบสอง ลิตรผู้ขับขี่สามารถวิ่งทางไกลได้มากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับการเดินทางระยะไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ ด้านความสะดวกสบาย Honda ได้ออกแบบเบาะนั่งให้มีขนาดใหญ่และนุ่ม รองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้ดีแม้ขับขี่ระยะทางยาว ตัวช่วงล่างด้านหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบสวิงอาร์มพร้อมโช้คคู่ให้การซับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม แม้ต้องผ่านเส้นทางขรุขระหรือทางฝุ่นก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคง การควบคุมรถทำได้ง่ายและให้ความมั่นใจในทุกโค้ง พื้นที่เก็บของใต้เบาะแม้ไม่ใหญ่มากแต่เพียงพอสำหรับของใช้จำเป็น เช่นเอกสารถุงมือหรือเครื่องมือเล็กๆน้อยๆ สำหรับระบบความปลอดภัย เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังที่ให้แรงเบรกมั่นใจ พร้อมระบบกันลื่นขั้นพื้นฐานที่ช่วยลดการลื่นไถลในสภาพถนนเปียกหรือหลวม ขนาดล้อแบบกึ่งออฟโรดช่วยให้การยึดเกาะดีในทุกพื้นผิว รวมถึงเฟรมเหล็กแข็งแรงที่ออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้ดี โดยรวมแล้ว Honda เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือรถจักรยานยนต์ที่ผสมผสานความทนทาน ประสิทธิภาพและความประหยัดได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่ต้องการรถลุยที่ใช้งานได้ทุกวัน ไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางธรรมชาติ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ แอล ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความอึดความประหยัดและความสนุกในการขับขี่ที่หาได้ยากในรถระดับเดียวกัน